สายันสวัสดิ์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การ cast เกม SAW The Video Game กันอีกครั้งกันแล้วนะครับ กับยอดนักสืบตัวดำ Mr. Tapp เราก็ไปลุยกันเลยว่านักสืบแถบคราวนี้จะต้องเจอกับสิ่งใดอีกหรือบ้าง หรือว่าเราอาจจะได้ช่วยเมียไม่ใช่เมีย <laughs> ภรรยาของนักสืบซิงกันแล้วหรือเปล่า เราก็มาต้องไปรับชมกันนะครับ ว่ามันจะออกหัวออกก้อยออกโป้ออกนิ้วนี้ชี้ก็ว่าไป เฮ้ยกูเกลียดตู้หรรษาเหลือเกิน ถ้าเรียงลำดับเนี่ยการไขตู้อย่างนี้ผมว่ามันเป็นแบบมินิเกมอย่างหนึ่งนะของเกม Saw ก็ เป็นมินิเกมที่ผมเกลียดน้อยที่สุดอะ <laughs> ถ้าเป็นมินิเกมที่ผมเกลียดมากที่สุดไอ้ Pick Lock กันนะผมโคตรเกลียดมันเลย มันบังคับยากอะผมบอกตรง แล้วผมก็จะพบว่าเลือดผมเต็มแล้วผมจะไขหาพัดแสงดาบเลเซอร์ lightsaber เจไดหาอะไรวันนี้ ก็เนี่ยฮะและนี่คือที่ผมเกลียดพอกับ Pick Lock เกลียดพอๆกันเลย เพราะตอนเกียร์ไฟทำผมไปเยอะ ก็เรามาลุยกันต่อเลยฮะ โอ้โห แผงไฟฟ้ามึง เยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห มันเยอะนะเนี่ย อย่างนี้เปล่าวะ น่าจะอย่างนี้แหละผมว่า อ๋อ มันไม่ได้ติด อย่างนี้สิ <laughs> เอ๊ะ เราก็ต่อฟิวมั่วชิบเป๋งเลย เหลืออันนี้อันเดียว อ้าว จะหมุนทำไมมันเป็นเส้นตรง อ้าว ทำไมไม่ติดวะ อ๋อ กูยังไม่หมุนนี่เขา โอ้ ฟิวมึงเยอะ กูตาลาย ขอบอกกูตาลาย เปิดประตูเป็นประตูไปนะครับ เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเข้ามาแล้ว เข้ามาเลยฮะ เข้ามาไหมฮะ ไม่เข้ามาเหรอ เอ้ย เอ้ย ใส่ก่อนได้เปรียบ มารู้จักไหม ลูกศิษย์บัวขาว บัวลอย ไข่หวาน มึง ไม่มีเชี่ยอะไรเลย ในนี้รูปปั้นเทพีเสรีราชอะไรนักหนาเนี่ย ไม่มีอะไรเลยห้องนี้ โอเค ไม่มีก็ไม่มีฟะ เปิด โอเค ไอ้รูปปั้นนี้ เอ๊ะ มันแปลกๆแค่ทำไม อ๋อ สำรวจแล้วไม่มีอะไร ผมว่าต้องเกี่ยวอะไรกับรูปปั้นนี้แน่เลยอะ แต่ต้องสำรวจให้ครบกันว่ามันจะมีสิ่งใด เสียงอะไรวะ ต้องมีอีกตัวนึงแน่เลย ไอ้รูปปั้นนี่มันอะไรวะเนี่ย แล้วห้องนี้มันไม่มีอะไรนะนอกจากรูปปั้น หรือต้องหาอะไรมาตี นี่อะไรเนี่ย อ๋อ กระบอกข้าวหลาม <laughs> ไฟฉายมีแล้วไม่เอา ติดอะไรวะ มา กูได้ยินเสียงมึง มึงยืนทำติ่งอะไร ใส่ก่อน ใส่ก่อนได้เปรียบ ใส่ก่อนได้เปรียบ มึงบ่น มึงด่าอะไร กูไม่ได้ยิน กูกระทืบมึงอยู่ โอเค ผมว่าเราไปเอาไม้เบสบอลกันดีกว่า ประเด็นน่าจะอยู่ที่ไม้เบสบอลนะครับผมว่า เฮ้ยโคตรเกลียดเลยเกียร์พอกับพลิกล็อกเลยไอเกียร์ไฟ อย่างนี้ อย่างนี้ โอเค โอเค ถือว่าไม่ยากไป ไม่ยากจนเกินความสามารถของยอดนักสืบเพียอะไร นักสืบแต่พูดไทยไม่ชัดเลย นักสืบแท็บไปครับผมยอดนักสืบอัจฉริยะตัวดำแต่ว่าจิตใจใส่ซื่อนะจ๊ะ มา มึงมีอะไรอยู่ในนั้น นี่นึกว่าจะเก็บไม่ได้นึกว่าตีไปไกลแล้วเก็บไม่ได้นี่บัคไลท์เยียหน้าหลาเลยนะผมนะ อะไรมา มันบอกว่า เอาปล่อยกูไปกูอยากเจอลูกชาย คุณหมายถึงลูกชายที่คุณท่านสักอย่างไงล่ะไม่ฉันไม่ได้หมายความว่างั้น ก็ เนี่ยเมลิซ่านี่โกรธและเครียดแค้นเรา กล่าวถึงว่าการตายของสามีหรือนักสืบซิงนี่เป็นความผิดของเรา มันเป็นความผิดของนักสืบแท็บทั้งหมดเลยมันโทษเราแล้วมันไม่สนใจลูกอ่ะ และทีนี้ลูกหายมั้ง โอเค จะหมูจะจ่าอะไรก็ว่ามา มาใครอีก มึงถือกล่องอะไรมา ผมว่าไม่ใช่ไฟคริสต์มาสแน่ๆที่แน่ๆ หรือจะเป็น PS Move <laughs> เป็นของ PS3 ป่ะ ไอที่คล้ายหลอดไฟอ่ะ <laughs> มึงมาเล่นเกมอะไรเวลานี้ สำรวจก่อน สำรวจก่อน มึงยืนเก๊กไปก่อนแล้วกัน ไอ้ยะ กูว่าแล้วประตูปืนลูกซองต้องมาเยี่ยมกู เข้าสักวัน มึงมาเยี่ยมกูทุก part เลยอ่ะ โอเค ปิดประตู ปิดเอามาหิด ล็อกเอามาหิดด้วย ล็อกเอามาหิดด้วย เดี๋ยวไม่อยู่ ผมว่ามันต้องเกี่ยวอะไรกับฟิวที่เราเก็บตะกี้แน่นอน อ๋อ เป็นการล่อ สงสัยล่อมันมาติดไฟมั้ง ติดสาย ไอ้ติดสายฟ้าไม่ใช่ ติดโดนไฟช็อต เราก็ต้องไปเปิดให้มันออกมานะฮะ เปิดออกมาแล้วกูวิ่งเลยครับ วิ่งเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ถอยห่างก่อน ที่ถืออยู่มึงไม่ใช่กล่องของขวัญแน่นอนอ่ะ ระเบิดจริงๆด้วย ไม่เกรียมเลย เกรียมยิ่งกับไก่ย่าง5ดาวอ่ะ แล้วกูปิดทำไม เฮ้ย กูเริ่ม มึงก็มาตายใกล้ ไอ้เหี้ย กูว่าแล้ว ไอ้สัตว์ กูเพิ่งสังเกตไฟตอนเดิน กูว่าแล้วไง ขอบคุณมาก ขอบคุณมากจริงๆ ทำไมกูปึกอย่างนี้ ตายงู่งู่เลยอ่ะ มาดูไฟคริสต์มาสใหม่ตะกี้คือได้หมดแล้วนะเสียอย่างเดียวผมลืมปิดฟิวอ่ะ <laughs> คือลืมสังเกตเพิ่งมาสังเกตได้ตอนกดเดินไปแล้วอ่ะ โอเค โอเคเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม โอเค ปิดก็พอเพราะมันต้องเดินตามประตูอยู่แล้วผมว่า เรารู้แล้วนะอ๋อผมต้องกดล็อกอีก เปิดประตู เมื่อกี้พลาดอ่ะทำทุกอย่างครบวงจรแล้วนะ เสียอย่างเดียวอ่ะกูลืมปิดฟิว อ้าว มึงไปไหนแล้วท่านผู้ชม เอ้ามึงก็เดินมาสิครับมึงรอเชี่ยอะไรอยู่ โอเครอบนี้กูไม่พลาด สงสัยตะกี้มัน <laughs> ติดแงประตูออกมาไม่ได้ โอเคปิดฟิวปิดฟิวโอเค เรียบร้อยโรงเรียนสิงโตครับ ไปลุยกันต่อลุยกันต่ออย่าเสียเวลาให้มันมากความกันเลยดีกว่า เฮ้ยยอดนักสืบตัวดำ ค่อยๆเปิดนะลูกเดี๋ยวแม่งสะดุดปืนลูกซองอีกกูฮาเลยนะเนี่ย โอเคขอบคุณมากที่ฟิลมึงไม่โหดร้ายเหมือนฟิลตะกี้ เมื่อกี้แผงไฟฟ้ามึงแบบโหดกับกูมากอ่ะ โอเค ไม่น่าโชว์ลาวเลยเปิดมาโชว์ลาวลืมปิดฟิล คิดได้เนี่ย หัวหลุดอีกแล้วไอ้พวกลืมตัว หรือมันอยากจะโกนหัวหรืออยากจะลาบวชแหมรู้สึกแบบอยากจะเข้าร่วมกาสาวพักอยากจะลาบวชสิ21มิถุนาลาบวชแน่จ้าไม่ใช่แล้ว ไม่อยากลาบวชอะไรเวลานี้ ไปลุยกันต่อเลย ว่าจะเจออะไรข้างหน้านะครับ เปิดค่อยๆก็ได้ประตูอ่ะ เขาเป็นคนมันเป็นความผิดทุกอย่างเกิดขึ้นเป็นความผิดของนักสืบแถบมันโทษเราอีกแล้วก็คือเมลิซ่านี่หมกมุ่นอยู่กับการโทษเราแล้วก็จะคิดจะแก้แค้นเราตลอดเวลาเลยนะครับ นักสืบจิ๊กซอว์เลยจับมันมา
There will be suffering, oh yes. But suffering is just the beginning.
เอะอะมึงก็โทษกู
Tapp has everything he needs to
มึงนี่ เมลิซ่ากูไปช่วยมึงดีไหมเนี่ย
I hope you have faith that he reaches you in time.
โอเค ไป อ้าว แล้วประตูไม่เปิดเลย <laughs> อ้าวพอพูดถึงแม่งเปิดเลย ไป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 เข้าสู่ร่มกาสาวภาคกันเถอะ เอามาจะหมูจะจ่าจะไฟจะไขว้จะไหว้จะจวยจะ กะง่าวอะไรก็ว่ามา อ๋อฮัลโหลเมลิซ่าตื่นขึ้นนะมาเจอกับสิ่งมาเจอกับความจริงกันดีกว่ามาเล่นเกมกันดีกว่านะจ๊ะ แม่รู้สึกว่าคุณเนี่ย ไม่ค่อยเข้าใจกับชีวิตของการแต่งงานเลยนะคุณมัวแต่หมกมุ่นเมื่อนักสืบซิงตายไปแล้วคุณหมกมุ่นแต่กับการล้างแค้นนักสืบแถบอย่างเดียวเนี่ยไม่สนใจลูกหลานลูกเต้าเหล่าใครเลยหมาก็ไม่เลี้ยงอ่ะอะไรอ่ะทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้ ตกลงเป็นใครเป็นจิ๊กซอว์หรือเป็นแม่ใครแน่เนี่ย มา หน้ามึงเข้มมากนักสืบแถบหน้ามึงเข้มหน้ามึงหามาดูมากแล้วเกิดอาการแล้วผมจะทำให้คุณกลายเป็นไอรอนแมนมหาปลัยคนออกหลีกไปเจอกันใน The Avenger ภาค2นะไม่ใช่เป็นไอรอนเมเดน จะหั่นให้มึงเป็นเนื้อบดกันเลยทีเดียวนะครับ เออ กูจะช่วยมึงเดี๋ยวนี้แหละจ้า โอเคโอเค ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ ตื่นเต้นตื่นเต้น สบายสบายกับ puzzle แรกมันค่อนข้างง่ายตารางมันน้อยตารางมันน้อย ผมเพิ่งสังเกตนะพวงมาลัยเฮ้ยเดี๋ยว อย่าพึ่งเอ้า ชิบ เฮ้ยให้เวลากูหน่อยดี เอ้าเมาส์กูเมาส์กู กูว่าแล้ว <laughs> กูว่าแล้ว บอกตรงนะตะกี้ผมไม่ได้พลาดอะไรนะ ผมพลาดที่ว่าเมาส์มันเลื่อนนิดเดียวแล้วไปอีกทางนึงอ่ะโอ้โหคืออะไรที่ใช้เมาส์คือเกมนี้ทำไมมึงต้องให้กูใช้เมาส์ให้มันยากด้วยวะกูถามสักคำได้ไหม คือให้ใช้ลูกศรเป็นไหมเฮ้ยให้ลูกศรเฮ้ยลูกศรนะที่ไม่ใช่พ่อสอนนะพ่อไม่ต้องสอนกูกูรู้เรื่องแล้วไม่ใช่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ความรู้สึกตอนนี้ผมรู้สึกไงรู้สึกมันตอนเกียร์ไฟเลยอารมณ์เดียวกันเลยอ่ะ คือมึงจะหมู่จะจ่าอะไรตอนนี้มึงว่ามาเลยมา Round two ไฟ มาเลยมารอบสองรอบตะกี้ผมควบคุมเมาส์ไม่ดีเองโทษทีครับโทษที ดูซิว่าจะหมูจะจ่าจะไฟจะไขว้จะอะไรก็ว่ามานะ มึงโซโล่พูดเต็มที่อีนี่ก็เหวอเต็มที่เลยมึงจัดเต็มเลยเพื่อนจิ๊กซอว์มึงอยากพูดอะไรกูไม่ขัดมึงเลยกูพูดเต็มที่เลย เฮ้ยกูจะมีสมาธิ ผมต้องมีสมาธิเดี๋ยวจับเมาส์ดีๆก่อนเรียงเมาส์ดีๆ
A chance to break through the numbness and taste the life you buried with your husband.
พูดไปเต็มที่เลยนะเพื่อน กูเกลียดคนสร้างเกมนี้มากเลย puzzle มึงก็ยากในระดับหนึ่งแล้วนะ
To be satiated.
มึงยังให้กูใช้เมาส์เลื่อนอีก คือ มึงไม่รู้จักคำว่าลูกศรเหรอเพื่อน
Move the metal cubes to the symbol and avoid the strikes.
กูเหนื่อยกูเหนื่อยกับมึงจริงๆ
After 6
กูขอหลอกขอบอก
will snap shut, and this place will be your tomb.
เออ ไม่ต้อง สมาธิกูต้องอยู่กับ puzzle อย่างเดียวตอนเนี้ย เลื่อน เลื่อนลง โอเค มึงไม่ต้องกดดันกู ขอกูมีสมาธินิดนึง เดี๋ยวเหมือนตอนเกียวไฟเดี๋ยวมันจะเสียลมวันนี้จะไม่ cast กันพอดี ไป ดูอันนี้สิ เอ้า กูเลื่อนผิดอีกแล้ว ผมจะเลี้ยวไปทางซ้ายนะ แต่ผมสะกิดนิดเดียวแม่งเสือกลงล่าง เนี่ยได้แล้วได้แล้วไม่ต้องกดดันกู ถ้าเกิดเมาส์มึงไม่สะดิ้งติดนะ กูผ่านนานแล้วอะกูว่านะ ปึ๊บโอเค ให้เวลากูนิดนึง puzzle นะ เออรู้แล้ว อยาก เฮ้ย เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง แค่กูเลื่อนขึ้นกูก็ชนะแล้ว เอ้ยขอบคุณ thank you very much so much very much right now ตื้อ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 ทำไมถึงยาว กูช่วยมึงได้แล้วกูขอบคุณมาก
Melissa,
Oh my god เมลิซ่าโอ้โหฉันไม่ต้อง Oh my god กูจะพูด Oh my god เดี๋ยวกูจะผ่านเลยโอ้กูตื่นเต้นเลยนะตะกี้นี่เนี่ย
just take it easy, okay?
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น ใจเย็นเฮียอะไร มึงเป็นคนทำให้ทุกอย่างชิบหายหมดแท็กเฮ้ยแท็กที่อะไรแท็บโอ้พูดไม่ชัดเลยโอ้ตื่นเต้นมาก มันโทษเราอะมันขนาดกูช่วยมันมันยังโทษเรานะ
It doesn't eat at me every
ปล่อยมันตายดีไหมเนี่ย ถ้าไม่ติดว่ากูต้องมาแก้ puzzle อีกรอบเนี่ยกูปล่อยมึงตายแล้วนะตะกี้นี่เนี่ย
Taken his place, I would have.
ทุกวันนี้อย่าคิดว่าผมไม่พยายามทำอะไรนะผมกินข้าวไม่ได้นะผมกินแต่มาม่าคุณเข้าใจผมไหมบ้านมึงสินี่มึงตกลงมึงเศร้าจริงหมด นี่ก็เกลียดเรานะแต่มันไม่มีทางออกอื่นมันก็ต้องเดินตามเราอะ เฮ้ยเมลิซ่าในที่สุดเราก็ช่วยเมลิซ่าได้แล้วนะครับเหยื่อรายที่3ของจิ๊กซอว์นะครับเราต้อง อย่างนี้คุณก็พอรับทราบนะมาเจออย่างนี้ ติดตามกันต่อไป part หน้านะครับ เราช่วยเมลิซ่าได้แล้วนะครับต่อไปเราจะช่วยเหยื่อรายที่4คือใครกันนะครับเราก็ต้องติดตามชมกันนะครับยอดนักสืบตัวดำมิสเตอร์แทบเจอกันต่อไปคลิปหน้านะครับสายันสวัสดีครับ